หนูบ้าง
ก็มองกล้องนี้
ก็มองอยู่จริงๆ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ1 2 3ค่ะ
ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดไง
1 2 3ค่ะ
สามเดี่ยวไปเลย ไม่ต้องไปแล้วบินไปไหนอ่ะ
พี่มาก็นี่เนี่ยนะ1 2 3
อุ้ย
ใจเย็นนะไม่ต้องเอ็นดู
พอดีแล้วพอดี
อ่ะไปครับ
ละครเรื่องใหม่รักต่างระดับ ไม่ใช่รักต่างวัยรักต่างระดับ
โอเค
โอเคครับ
เอาพี่วินโอ้ช่วยยกหน่อยยกขยับโต๊ะไปทางนู้นหน่อย
เออครับพี่
ไอ้แก
มาถึงปุ๊บก่อนผู้ชาย10 เรื่อง
กอดอเล็กหลายทีนะ
นี่เขากอดอะไรตลอด
13 เรื่องกอดไปทั้ง13 คนแล้วนะ
เดี๋ยวเล็กไม่ใส่ แล้วอีกรูปนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แมทอ่ะ แมทธิวแมทธิวบอกว่าพี่แมทอยู่ backdrop แล้ว
ตามก่อนตามรอพี่นะคะ
แมทธิวอีกแล้วอ่ะ แมทธิวอีกแล้ว แล้วไหนตอนแรกบอกว่าเขามาแล้วบอกอยู่ backdrop แล้ว
ไม่คือว่ามันอยู่จริงๆแล้วมันก็เดินไป
จริงเหรอ เดียทำเก่งมากไหมทุกคนงานนี้เดียทำเหนื่อยขอบคุณให้เดียหนึ่งรอบค่ะขอบคุณให้เดียค่ะ หลังจากโดนเทวันที่4ต้องมาจัดใหม่นะคะ
ว่าแต่งงานรอบสอง
ใช่มางานแต่งงาน พี่แมทไปไหนเนี่ย
แมทธิวอ่ะ
ปากเลอะปะ